MK ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อะไรนะ MK สามสิบเจ็ด Semi Forged ขอบ ยี่สิบ อ้าว นี่โหนี่ฮะ มาแอบอยู่นี่ เย็ดเค ว้าว ผมบอกเลยว่าเป็นล้อตัวใหม่ล่าสุดนะครับ MK สามสิบเจ็ด Semi Forged น้ำหนักเพียง เก้าจุดสี่ กิโลเท่านั้น ขอบ ยี่สิบ นะ ยี่สิบ นะครับ ฟังดีๆนะครับ ยี่สิบ ครับ ดูครับ นี่คือล้องาน MK ที่เบาที่สุดนะครับ ในประเทศไทยครับ เนื้อทรายละเอียดครับ ดูครับ ดูที่เนื้อทรายได้เลยฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ กว้าง เก้า นิ้ว อี ที ศูนย์ ครับ เป็นสเปคที่ใส่ Mu X Fortuner ตัวสูง D-Max Toyota ทุกอย่างนะฮะ ไทต้งไททันได้หมดนะครับ บอกเลยว่าหล่อมากๆ ใครที่กำลังมองหานะครับ ผมจัดราคาพิเศษให้คนไทยแล้ว วันนี้เพียง สี่วง สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นครับสำหรับ MK สามสิบเจ็ด Semi Forged ขอบ ยี่สิบ ครับ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะครับ ลองดูครับตามร้านชั้นนำทั่วประเทศไทย แล้วก็บอกเลยว่าล้อตัวนี้นะครับ ไม่มีไม่ได้แล้ว จำไว้วัยรุ่น